มาดูมา you have to cut the tomato. Tom yeah tomato tomato more.
ค่ะ วันนี้แพรพาเพื่อนๆมาเดินดูชายทะเล ใกล้ๆบ้านแพรนะคะ แล้วก็ เราจะมาดูธรรมชาตินะคะ ว่าสวยขนาดไหนนะคะ ทะเลตอนนี้อากาศกำลังดีนะคะ ไม่หนาวมากไม่ไม่ร้อนนะคะ แต่ก็ไม่หนาวเกินไปนะคะ ตามไปเลยค่ะว่าแพรจะพาไปที่ไหนบ้าง
อันนี้มาเดินออกกำลังกายกันนะคะ แถวแถวบ้าน น้ำลงมากเลย ดูนะคะ ว่าเราจะเห็นอะไรไหม แต่ก่อนน้ำจะขึ้นไปตรงนู้นนะคะ ตรงที่เป็น เส้นๆ ข้างหลังสามี ตอนนี้ลงมาก น้ำลงมาก ก็จะ เห็น อะไรต่างๆนานา ที่อยู่ในน้ำนะคะ แต่ก่อนมันจะมี หอยแมงภู่ด้วยแหละ แต่เราไม่กินตัวหาดนี้มันคนเล่นเยอะนะคะ แล้วมันอยู่ใกล้บ้านคนเขาปล่อยน้ำเสียจาก อ่ารีสอร์ทรีสอร์ทอะไรประมาณนี้ ดู จากตรงนี้ ไปถึงตรง นั้นนะคะ ตรงเส้นๆเลย นั่นคือปกติน้ำจะขึ้นไปถึงตรงนั้นเลย หลายเมตรอยู่นะ หนึ่งเมตรสอง เกือบยี่สิบเกือบยี่สิบเมตรได้ สิบห้ายี่สิบเมตรประมาณเนี้ย เรามาเดินออกกำลังกายป้าป้า Water gone down so much เนาะ Love word love one love one นอยเขาพูดนะคะ love ประมาณแปลว่าน้ำลงเยอะ อ่า เราเดินมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านไปทำอาหารนะคะ เราไปเจอกันที่บ้านนะคะ ให้ดูบรรยากาศนอร์เวย์นะคะ ทอนสเบิร์กนะคะ ช่วงใกล้ๆ summer ก็จะมี คนออกมา เดินออกกำลังกายนะคะ เลียบชายหาดก็เยอะเลยนะคะ ก็อุ้ย
In the middle, the
Animal
are they deer?
Bird.
No,
เหมือนเหมือนหมาเลยอ่ะหมาจิ้งจอกนะเล็กเนาะ เล็บ เหมือนหมาจิ้งจอกเลยค่ะ ใช่ไหม Can you zoom see over there? แล้วค่ะ วันนี้เดินแค่สามกิโลก็พอนะคะ เหนื่อยแล้ว เรือไปเยอรมนีนะคะ ตรงนี้นะ เรือเขา ออกท่าที่ น่าจะเป็นที่ ที่เยอรมันเรือลำนี้นะคะ เรามาเดินต่อเลยค่ะ ตอนนี้มาถึงบ้านนะคะ เราเดินได้ไปเท่าไหร่นะคะ เพื่อนๆ มาดูกัน อ่ะขึ้นมาใหม่ เราเดินได้สี่กิโลกว่าๆนะคะ
เจอดอกไม้ข้างทางนะคะ สวยงามมากอดใจไม่ไหวก็เลยลงมาถ่ายรูปสักนิดนึงนะคะ แล้วเราก็ไปซื้อมะละกอต่อกันเลยค่ะ ดูนะคะเพื่อนๆตอนแรกว่าจะไปซื้อมะละกอ แต่ว่าเห็นดอกไม้ก็เลยรีบแวะนะคะ สวยมากเลยนะคะ ดอกไม้ ช่วงนี้เป็นเทศกาลที่แบบว่ามีดอกไม้ออกมาเยอะมาก ดอกไม้ธรรมชาตินะคะ แล้วก็ดอกไม้ที่เขาปลูกไว้ก็มีค่ะ ส่วนนี้จะเป็นอีกดอกชนิดหนึ่งที่แบบแพรชอบมากเลย เขาจะเป็นพวงๆนะคะ แล้วก็เป็นกลีบรอบนะคะ กลีบเขาจะสวยงามมาก แต่ไม่ใช่ดอกซากุระนะคะ จะเป็นดอกอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าจะออกเยอะมากในช่วงหน้านี้นะคะ หน้าสปริงนะคะ เยอะมาก สวยมากเลยค่ะ เป็นพู่เป็นพวงสวยมาก แล้วดกมากด้วยค่ะ
Det må gjøre sånn, pappa. Gjøre sånn. Vent litt. Slipp. Gjøre sånn. No, du må, you have to cut the tomato. Tom, yeah, tom nei.
Kokk, kokk.
Tomato må kutte.
Ja. Så vanskelig.
You cannot put whole the papaya in there and papaya salad. You have to cut it. Especially the lemon. You have to cut lemon for one slice cut lemon. Yeah, like that too.
Mm.
Okay.
Sånn, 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 sånn.
Mm-hmm. Squeeze the juice in there. More. Yeah. One spoon of the fish sauce.
One spoon fish sauce. This one I have to shake it first. I uh, lot um pickle fish. Now one full spoon. Mm, this good. More. One more.
Ja, så two spoon, da, ikke én.
One little. The no. Oh, okay. Almost two lah.
Mm.
And close it. Leave it there in there. Okay.
Fish oil.
One fish sauce. Only one fish sauce. One whole spoon fish sauce. Yes, like that. Also, I have to have tamarind. Uh, wait a minute. Can you can put the whole the spoon in there? Yeah, enough. Yeah. Put, yeah. And uh, you need what uh, half of sugar, a little bit sugar, white sugar or brown sugar. Half spoon of sugar. Example. You can just, oh, is there is in there is two spoon. Uh-uh, okay. Oh, okay, that's uh, enough. Everything. And you can do harder. You can you can do like pok pok, not not turn like a salad. Yeah, not that hard <laughs> like the rock. They don't need to be so hard like that. Just like a mix all together. Pound it. You can pound like you do do pound.
Mm.
So maybe take it down. And uh, can I have a taste?
Ja.
Yeah, enough now. Before there be joke, uh, be soup. Taste. To smake. Mm.
Mm.
Can I hold the sure? Mm. Ah. Mm. Little bit fish sauce too. Half spoon. Mm.
ปลาร้าแม่อีพิมพ์นะคะ อร่อยมาก Just pound it soft, not so hard like you you not pound it like you make soup or you like salad. Okay, I think that's enough. ขอบคุณค่ะ I forgot it. สามีตำส้มตำให้กินนะคะ บุญหัวจริงๆอืมเหลือในครกอีกประมาณจานหนึ่งนะคะ อ่ะ ชิมก่อน ธรรมชาติดี ไปล้างจานต่อนะคะ อืม อร่อยปะป๊า
Bra.
สามีทำส้มตำให้กินค่ะเผ็ดมาก สิ่งที่อยากกินเลย อืม